สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะมานำเสนอท่านผู้ปกครองครับ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าท่านผู้ปกครองจะได้พบกับ นิทรรศการแสดงผลงาน ของนักเรียน ที่ผ่านการเรียนรู้ในช่วง หยุดเรียนกรณีโรคระบาดโควิด สิบเก้า รอบใหม่ มันคือความ ทุกข์ยากของ เกือบทุกฝ่าย ที่เราจะต้องฝ่าวิกฤต ของโรคระบาดครั้งนี้ไป โรงเรียนเองต้องทำหน้าที่ จัดการเรียนรู้ เพราะการเรียนรู้ของเด็กๆหยุดไม่ได้ ในช่วงแรกๆครับท่านผู้ปกครองครับของการเรียนออนไลน์ เอ่อเด็กๆจะต้อง ผ่านกระบวนการเรียนรู้วันละหกชั่วโมง หกวิชา หกชิ้นงาน ผ่านไปสักระยะหนึ่ง ตัวผมเองได้รับข้อ ร้องเรียน หลายหลาย ท่าน ว่า เรียนออนไลน์หนักกว่าเรียนที่ห้องเรียน โรงเรียนก็เลยทำการปรับตารางสอนเสียใหม่ เหลือวันละประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง นักเรียนเองก็จะได้ปรับตัว ส่วนคุณครูเองครับ คุณครูเองก็ผมเห็นพัฒนาการของคุณครู ในการจัดการเรียนรู้ในช่วงออนไลน์ ตั้งแต่มอบหมายชิ้นงานแห้งๆโดยที่ไม่ต้องอธิบายเมื่อถึงเวลาที่ตนเองจะต้องเข้าสอน เปลี่ยนมาเป็นเริ่มมีคลิปเสียงของคุณครูเพื่อที่จะไปอธิบายใบงานให้เด็กๆได้สามารถปฏิบัติงานได้ถูกต้อง จนกระทั่ง มีวิวัฒนาการมาจนกระทั่งถึง คุณครูสามารถจัดการเรียนรู้ออนไลน์ ได้เหมือนกับติวเตอร์ชื่อดัง ของประเทศ สุดท้ายครับ ผลงานทั้งหลาย ของเด็กๆรวมถึงความพยายามของคุณครูและโรงเรียน ก็ปรากฏออกดอกออกผล โดยโรงเรียนจะขอนำเสนอเป็นนิทรรศการออนไลน์ ให้ท่านผู้ปกครองได้ ชื่นชม ให้ท่านผู้ปกครองได้ร่วม แสดงความยินดีกับเด็กๆที่ ไม่ได้หยุดการเรียนรู้ถึงแม้ว่าโรงเรียนจะต้องหยุดเรียนไปก็ตาม ขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ ให้การสนับสนุนเด็กๆได้เรียนรู้ สุดท้ายเลยครับโรงเรียนไม่มีอะไร จะตอบแทนท่าน ขอเชิญท่านพบกับ ผลงานของนักเรียน ที่โรงเรียนภาคภูมิใจเสนอ ขอเชิญท่านผู้ปกครองรับชมได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็มีความรู้สึกว่าเด็กได้ความรู้ไม่ค่อยได้เต็มที่ เพราะว่า ผู้ปกครองไม่มีเวลาที่จะมานั่งสอน คือ ไม่เหมือนเรียนปกติอะความรู้สึกของหนูนะ แต่ว่าเขาก็ได้บ้างแต่ว่าสู้การเรียนแบบตามปกติไม่ได้
ก็ ดีนะ เพราะว่าโรงเรียนหยุดแล้วเด็กยังมีโอกาสได้เรียนค่ะ
อ่าในด้านการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอะค่ะมีปัญหาอะไรไหมคะ
ก็มีติดอยู่ที่โทรศัพท์อะค่ะ เพราะว่าเด็กไม่มีโทรศัพท์ใช้
แล้วเวลาเรียนนี่เรียนยังไงอะคะ
ก็
ผู้ปกครอง
ตอน ตอนโรงเรียนกับผู้ปกครองอะอีกอย่างสองคนก็เครื่องเดียวมันก็ไม่พอ
ค่ะก็เรียนตามออนไลน์ที่ครูส่งให้การบ้านอะไรเงี้ยค่ะทำส่งทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าผู้ปกครองสะดวกที่จะดูแลบุตรหลานในช่วงที่เข้าเรียนตลอดตลอดวันใช่ไหมคะ
ค่ะสะดวกค่ะ
รู้สึกเบื่อแต่ว่ามีความ ดีก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามพ่อแม่ได้แล้วก็ เวลาพักก็ได้พักผ่อนได้ ทำอะไรหลายๆอย่าง
น่าเบื่อครับแล้วก็ รู้สึกว่าไม่สนุกเหมือนเรียนในห้องเรียนจริงๆครับแล้วก็รู้สึกว่าได้การบ้านเยอะกว่าเรียนที่โรงเรียนครับ
รู้สึกไม่ดีครับ อยากเรียนที่โรงเรียนมากกว่าได้เจอคุณครูได้เจอเพื่อนๆอย่างการบ้านข้อที่ยากๆถ้าเราทำไม่ได้แล้วก็ไม่มีใครคอยถาม